ทำไมนางมองดูข้าแบบนี้ จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องยุ่งยากเกินไป ไม่ต้องขอโทษนะ ถ้ารู้สึกบาดเจ็บ ก็บอกได้เลย ข้าจะดูแลนางอย่างดี เอ๊ะ ใช้เวทรักษาเล็กน้อยก็พอนะ ที่จะบรรเทาความเจ็บแบบนี้ได้ ฮะ ขอโทษด้วยนะ ข้าลืมไป เพราะข้ามีความสามารถในการดูดซับเวทมนต์ ก็ทำให้ข้าไม่เคยใช้เวทมนต์เพื่อรักษาบาดแผลเลย ข้าเลยลืมเรื่องนี้ไปเลยสนิท จ้อง นางมองข้าอีกทำไมนะ เร็วเข้า ใช้เวทมนต์เพื่อรักษานางกันเถอะ เจ้าไม่สามารถทำได้หรอกเหรอ ข้าทำไม่เป็นน่ะ แล้วเจ้ารักษาบาดแผลของเจ้าได้อย่างไร เอ๊ะ เรื่องนั้น เปิดออก บาดแผลของข้าจึงยังไม่ได้หายไป แล้วเมื่อกี้นางไปต่อสู้ ไม่ว่าตัวเองจะบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ เอ้ย ข้าจะรักษาเจ้าเอง เอ๊ะ คุณผู้หญิง เจ้าได้รับบาดเจ็บหนัก ทำไมเจ้าไม่รักษาโดยทันทีล่ะ คุณผู้หญิงเมื่อกี้ คนรับใช้ของนางอยู่กับเจ้านานๆไม่ใช่หรอกเหรอ คุณผู้หญิงทำไมเขาถึงไม่ช่วยเจ้ารักษาล่ะ เจ้า กังวลเป็นห่วงข้าอยู่หรือเปล่า เด็กคนนี้น่าเกลียดมากเลย พวกเขากำลังเพิกเฉยต่อข้า